สวัสดีค่ะ เป้นะคะ สุภาพิทุนค่ะ วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนกลางในที่ทำงานนะคะ บทสนทนา 50 ประโยคสั้นๆ ตอนที่ 5 ค่ะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่现在在做什么现在在做什么现在在做什么ตอนนี้ไม่มีอะไรทำ现在没事做现在没事做现在没事做สิ่งนี้ทำอย่างไร这个怎么做这个怎么做这个怎么做เครื่องจักรเสียแล้ว机器坏掉机器坏掉机器坏掉ฉันทำเป็น我会做我会做我会做ฉันทำไม่เป็น我不会做我不会做我不会做ฉันทำได้我可以我可以我可以ฉันทำไม่ได้我不可以做我不可以做我不可以做ฉันไปได้我可以去我可以去我可以去ฉันไปไม่ได้我不可以去我不可以去我不可以去อันนี้ฉันเคยทำ这个我有做过这个我有做过这个我有做过งั้นเธอมาทำ那你来做那你来做那你来做ฉันเหนื่อยมาก我很累我很累我很累ฉันปวดหัวมาก我的头很痛我的头很痛我的头很痛ฉันเลิกงานก่อนเวลาได้ไหม我可以先下班吗我可以先下班吗我可以先下班吗สอนฉันได้ไหม可以教我吗可以教我吗可以教我吗ขอบคุณที่สอนฉัน谢谢你教我谢谢你教我谢谢你教我อธิบายให้ฉันฟังได้ไหม可以解释给我听吗？可以解释给我听吗？可以解释给我听吗？ได้สิ รอแป๊บ好的，等一下。好的，等一下。好的，等一下。วันนี้เลิกงานกี่โมง今天几点下班？今天几点下班？今天几点下班？เลิกงาน5 โมง五点下班。五点下班。五点下班。ยังมีงานอีกไหม还有工作吗？还有工作吗？还有工作吗？วันนี้มีอีกไหม今天还有吗？今天还有吗？今天还有吗？วันนี้ไม่มีแล้ว今天没有了。今天没有了。今天没有了。วันอาทิตย์เป็นวันหยุด星期天休假。星期天休假。星期天休假。วันอาทิตย์เป็นวันหยุด礼拜天休假。礼拜天休假。礼拜天休假。วันนี้ทำงานกะดึก今天上晚班。今天上晚班。今天上晚班。มีปัญหาบอกได้有问题可以讲。有问题可以讲。有问题可以讲。มีปัญหาบอกฉันได้有问题可以跟我说。有问题可以跟我说。有问题可以跟我说。ที่นี่ยาวเท่าไหร่这里多长？这里多长？这里多长？长แปลว่ายาวนะคะ ที่นี่มีความลึกเท่าไหร่这里的深度是多少？这里的深度是多少？这里的深度是多少？ที่นี่ความยาวเท่าไหร่这里的长度多少？这里的长度多少？这里的长度多少？ที่นี่ความกว้างเท่าไหร่这里的宽度多少？这里的宽度多少？这里的宽度多少？ที่นี่ความสูงเท่าไหร่这里高度多少？这里高度多少？这里高度多少？พรุ่งนี้ทำงานครึ่งวัน明天工作半天。明天工作半天。明天工作半天。
อันนี้กี่กิโล这个几公斤这个几公斤这个几公斤อันนี้20กิโล这个20公斤这个20公斤这个20公斤อันนี้กี่จิน1จินเท่ากับ6ขีดนะคะ อันนี้กี่จิน这个几斤这个几斤这个几斤อันนี้6จิน จินคือ6ขีดนะคะ这个6斤这个6斤这个6斤ข้างในมีกี่อัน里面有几个里面有几个里面有几个ข้างในมี8อัน里面有八个里面有八个里面有八个ข้างในมีกี่กิโล里面有几公斤里面有几公斤里面有几公斤ข้างในมี10กิโล里面有10公斤里面有10公斤里面有10公斤ข้างในมีกี่เส้น里面有几条里面有几条里面有几条ข้างในมี15เส้น里面有15条里面有15条里面有15条เรียกคนมาซ่อมหรือยัง叫人来修了吗叫人来修了吗叫人来修了吗มีเรียกแล้วก็คือความหมายก็คือเรียกแล้วนั่นเองนะคะ有叫了有叫了有叫了คุณทำได้อย่างไร你怎么做到的你怎么做到的你怎么做到的ฉันหยุดงานได้ไหม我可以请假吗我可以请假吗我可以请假吗ได้สิ可以啊可以啊可以啊ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ ดีใจที่เป็นประโยชน์ค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ที่เพื่อนๆเม้นไว้นะคะ จะเป็นข้อมูลในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ